และศุกร์นี้เช่นเคยนะครับสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ว.vachirameth นมัสการครับครับอาจารย์นะฮะ
เอาอย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยถึงเขาเรียกว่าเป็นเทศกาลออกพรรษาเรียกเป็นเทศกาลได้ไหม
พรุ่ง วันออกพรรษา
ก็ก็ได้เป็นเป็นเป็นวันออกพรรษา
วันออกพรรษา
พรุ่งนี้ละพรุ่งนี้
นะครับ พรุ่งนี้นะครับวันวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของออกพรรษากันดีกว่าครับพี่ฮาร์ด
ครับ ครับ ออกพรรษาความสำคัญเป็นไงครับอาจารย์
เจริญพร คือคือชาวพุทธนี่ก็คงจะไปทำบุญ แต่ว่าวันสำคัญสำหรับชาวบ้านจริงๆเป็นเป็นวันหลังออกพรรษาวันหนึ่งเราเรียกว่าวันตักบาตรเทโวโรหณะ
อ่า
อืม
อันนี้เป็นวันสำคัญมาก
ครับ
ครับ
ก็วันนี้เราพูดเรื่องการตักบาตรกันแล้วกัน
ได้ครับอาจารย์
เพราะว่า เดี๋ยวนี้บางคนก็ตักบาตรไม่ค่อยเป็น บางคนตักบาตรก็เอาสิ่งที่ไม่ควรตักไปตัก
อืมอย่างเช่นอะไรครับ
อืม
โอตมาสายบิณฑบาตอาตมามีอยู่วันหนึ่งอาตมารับภัตตาหารได้สามสามคนสามเจ้า
ครับ
ต้องกลับเลย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเจ้าที่สี่น้ำมาขวดขนาดนี้เลย
โอ้หนักนะ
อาตมาไม่ไหวแล้วต้องกลับแล้วหนัก้มาก
โอ ครับครับ
อื ม
ฉะนั้นเรื่องตักบาตรนี่แม้จะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนธรรมดาแต่แท้ที่จริงสลักสำคัญมาก
ครับ
ครับ
ก็อยากจะพูดเรื่องของการตักบาตรถ้าตักไม่เป็นจากตักบาตรนะจะเป็นตักบาปนะ
ตักบาตรเนี่ยเป็นตักบาปแทน
เจริญพรคือถ้าทำไม่เป็น
โอ
อื้ม
ครับ
จะขอเล่าตัวอย่างคลาสสิกมาก
ครับ
คือเล่ากันมานาน คุณแม่คนหนึ่งเนี่ยปกติตักบาตรประจำแต่ลูกสาวนี่เป็นเด็กรุ่นใหม่ไม่สนใจเลย
อืม
วันหนึ่งคุณแม่ก็อยากจะให้ลูกสาวตักบ้างก็เลยเตรียมกับข้าวกับปลาไปตั้งไว้หน้าบ้าน
ครับ
แล้วคุณแม่ก็วางกุศโลบายนะไปทำครัวอยู่ข้างในให้ลูกสาวไปยืนตัก
อืม
ครับ
พอพระมาสี่รูป ลูกสาวก็ไปยืนสั่นอยู่หน้าพระนะ
อืมเพราะไม่เคยตักบาตร
อืม
ไม่เคยเลยในชีวิตเนี่ยอาตมาก็เป็นนะ
ก่อน
อืม
โอ้ครับ
ตอนเด็กอาตมาก็กลัวพระอย่างเงี้ย
โอ้ครับ
ทีนี้ลูกสาวก็กลัวพระ
อ๋อ อ้าว
ตะโกนถามแม่บนบ้านแม่ พระมาแล้วให้ทำไง แม่ก็ตะโกนออกมาเพราะอยากให้ลูกตักบาตรเองนะ
ครับ
เองก็ตักตั้งแต่หัวมาสิวะ
อืม
ตักตั้งแต่หัวมา
ตั้งแต่หัวเลยอ่ะ
ฮะ
อ่า
คำว่าตั้งแต่หัวในความหมายของแม่คือองค์ที่อยู่องค์แรกไง
องค์แรก อ่าองค์แรกไปจนองค์สุดท้าย
ลูกสาวไม่รู้ก็ตักตั้งแต่หัว
ตักยังไงครับ
ทัพพีตักข้าวเลยอ่ะวางบนหัวเณรเลย นี่ข้าวสวยขาวโพลนบนหัวเณรเลย
แล้วข้าวสวยร้อนด้วยนะ
ร้อนด้วย เณรก็ยุบหนอพองหนอ
ครับ
พอตักปุ๊บหมดเลยนะ
โอ้
ตะโกนแม่ ข้าวหมดแล้วทำไงต่อแม่ก็นึกในใจว่าอะไรข้าวนี่ตั้งเยอะตั้งเยอะทำไมตักแป๊บเดียวมันหมด
หมดอ่ะ
เดินออกมาดูเอ้า บนหัวพระมีแต่ข้าวสวยเต็ม แม่ไม่รู้จะทำยังไงตกอกตกใจแสดงความรับผิดชอบมองไปมองมาไม่รู้จะทำยังไงเห็นไม้กวาดอยู่บนหัวบันได
ครับ ครับ
อ่า
วิ่งไปหยิบไม้กวาดเลย
เอามาทำอะไรครับ
อืม
เอ็งมันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงรีบเอาไม้กวาดมาปัดข้าวออกจากหัวพระเลย
อ้าว
ด้วยความตกใจอะ ขอโทษขอโพยพระเป็นการใหญ่ทุกเห็นว่าพระร้อนอะไม้กวาดปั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 ดออก
โอ้
ครับ
แล้วก็หันมาเอ็ดลูกสาวที่หน้าทีหลังอะดูดีๆ
อย่าทำแบบนี้อีก
จะทำแบบนี้อีก
คิดว่าตัวเองเนี่ยถูกแล้ว
พระก็เลยยืนปลงมันทั้งสี่รูปอะ
โอ้
ครับ
ไม่รู้จะบอกว่าแม่หรือลูกกันแน่ที่ไม่รู้เรื่อง
อืมแต่จริงๆครั้งหนึ่งเนี่ยพูดถึงข้าวร้อนเนี่ยผมเคยบวชเณรอยู่ที่วัดเบญเหมือนกัน
อ๋อครับ
นะครับผมก็ไปบิณฑบาตอย่างเงี้ยครับเราตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการให้เอาจีวรเนี่ยรองไว้
อื
นะครับแล้วผมลืมเพิ่งไปบวชวันแรกปรากฏว่าพอมีสีกาตักบาตรใส่
ม
ผมก็คือคือไม่ใช่ไม่เคร่งกันนะครับแต่ตื่นเต้น
มองหน้าสีกาเหรอ
ก็ มองหน้าสีกา
นี่ดีกว่าตอนนั้นบวชเนรนะ
นี่นี่เรื่องจริงเลยนะพี่ฮะนี่เรื่องจริงเลยนะมองหน้าสีกาเสร็จก็
อ่ะโอเคเอาต่อ
คว้าบาตรจากในจีวรเนี่ยมา ปุ๊บพอ พอตอนแรกยังไม่รู้สึกอะไรครับพอสีกาตักบาตรปุ๊บโยนบททิ้งหมดเลยบาตรเบอร์ทิ้งหมดเลยฮะ มือเนี่ยพองหมดเลยนะพี่ฮาร์ด
เข้าใจ บาตรนี่เป็นโลหะแล้วสีกาตักข้าวสวยร้อนๆเข้าใจไหม
เรื่องพร
ครับ
พอมันสัมผัสกับก้นบาตรปุ๊บก็โอ้โห
โอ้โห
ข้าวสวยไม่เท่าไหร่แต่มาเนี่ยเจอน้ำเต้าหู้เข้าไป
ฮะ โอ้โห
ความร้อนมันกระจายทั่ว
โอ้โหนี่
แต่เราต้องรักษาฟอร์มประโยคเก้าเราต้อง
แต่ผมไม่มีฟอร์มหรอกครับตอนนั้นนะอาจารย์ครับ
นิ่ง
สีกาตักทั้งทั้งบาตรทั้งจีวรปลิว
ผมปลิวหมดเลยตอนนั้นอายอาย เป็นเณรที่อายมากเลยนะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่น้องหนุ่ม
โอ้สิบสิบประมาณสิบห้าสิบห้าสิบหก
ก็ สิบห้านี่ก็เริ่มเป็นนายแล้วนะตอนนั้นเออ
โอ้ยังไรยังไร้เดียงสา
ตอนนี้ก็ยังไร้อยู่ครับอาจารย์
ดูหน้าก็รู้ยังไร้เดียงสา
ตักบาตรที่ถูกต้องทำยังไงครับอาจารย์
คือเราต้องเรียนรู้ที่จะทำตามกรรมวิธีนะฮะ หนึ่งเนี่ยต้องมีเจตนาที่ดี
ครับ
อืม
สองวัตถุที่จะตักบาตรต้องดี
ครับ
และสามผู้รับก็ต้องมีศีลบริสุทธิ์ด้วย
โอ
คือเจ้ตนาดีก็หมายความว่าเราตั้งใจจะไปทำบุญจริง
ครับ
ครับ
ๆตั้งใจจะไปทำบุญจริงๆก่อนที่จะถวายเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามีความเลื่อมใส
อืม
ครับ
ในระหว่างที่ถวายก็จิตใจเบิกบาน
ครับ
อืม
ถวายเสร็จแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ
ครับ
อืม
ไม่ใช่ถวายเสร็จแล้วมานั่งเสียดายเข้าของพระเอาไปนี่จะฉันหมดหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
เออถวายไปแล้วนี่มันจะคุ้มค่าข้าวสุกหรือเปล่า
อืม
อ่าอย่างนี้เจตนาเริ่มมีปัญหาแล้วไม่ดี
ครับมีที่ใจ
เจริญผ่อนใจต้องบริสุทธิ์สองวัตถุต้องดี
ครับ
ครับ
วัตถุต้องดีก็หมายความว่าของที่ได้มาจะไปตักบาตรนั้นจะต้องเป็นของที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย
อืม
ครับ
ต้องเป็นของดีจริงๆไม่ใช่ลักขโมยมานะ
อืมของดีหมายถึงของที่ถูกต้อง
อ๋อ
ของที่มีที่มาที่ถูกต้องนะฮะ
ครับ
แล้วก็ผู้รับดีก็หมายความว่าพระต้องทรงศีลทรงธรรมพอสมควร
ครับ
ครับ
ถึงจะเกิดผลที่แท้จริง
อื
ครับ
ม
อืม
มีอีกไหมครับ
ก็การตักบาตรเนี่ยแท้ที่จริงเขาบอกว่าให้ตักเพื่อลดละความตระหนี่นะ
จริงๆ โอ
อื้
เอ๊ะตักบาตรนี่เห็นพระอาจารย์บอกว่าเป็นการทำบุญ
ม
เลยพอ
ต่างจากทำทานยังไงครับพระอาจารย์
คือคือทานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของบุญ
อืม
บุญเนี่ยคลุมทานอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตักบาตรก็ได้ทั้งบุญทั้งทานอยู่ในที่เดียวกันหมด
ครับลดความตระหนี่นะฮะ
ครับ
เจริญพรลดความตระหนี่
ความตรงนี้ นะครับ
เพราะฉะนั้นตักบาตรต้องตักให้เป็นถ้าตักไม่เป็นก็กลายเป็นจากตักบาตรก็เป็นตักบาตร
โอ
ตักบาตรตักบาตรนะครับพรุ่งนี้วันออกพรรษายังไงก็ไปตักบาตรกันได้นะครับเอางี้ครับเราอยากให้พระอาจารย์เล่านิทานดีไหมฮะ
้ นี่ หลายคนติดใจครับนิทานธรรมะของพระอาจารย์วันนี้มีเวลา
นิทานธรรมะ
ก็ยังมีเวลาอยู่นะ
มีครับมีครับ
จบแน่นะ
จบครับจบครับอาจารย์ครับ
ก็มีมีเรื่องหนึ่งฮะคือ เศรษฐีคนหนึ่งวันหนึ่งแกตักบาตร จริงๆเนี่ยแกจะตักบาตรทุกวันแล้ววันหนึ่งแกไม่อยู่ไปทำธุระ
ครับ
ฝากเด็กรับใช้ตักบาตรให้
ครับ
ครับ
แกกลับมาปุ๊บแกไปเจอพระกลางทางไปขอดูบาตรพระ
อืม
เอ้าทำไมเอาของดีมาตักบาตรพระอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
แล้วแกเสียดายของนะ
คือของของ
กลับกลับไปบ้านเนี่ย
ของดีมาจากบ้านแกนะแกอ๋อแก
เออกลับไปบ้านแกไปด่าภรรยาทำไมเอาของดีไปตักบาตรพระแล้ว
อืม
พระฉันแล้วก็นอน
อืม
ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดเสียดายของขึ้นมา
อ่า
อกุศลจิตแค่นี้เองนะ
ครับ
อีกชาติหนึ่งต่อมาแกไปเกิดเป็นคนจน
ครับ
แกไปเกิดเป็นคนจนแล้วทุกวันแกต้องไปขอทาน
โอ
อื
วันหนึ่ง
้
ม
แกไปขอทานบ้านเศรษฐี
ครับ
ครับ
ด้วยความที่แกตักบาตรแล้วเสียดายของนะ
อืม
พอเศรษฐีจะให้ทานวันแรกปุ๊บเนี่ยแกก็ไปยืนอยู่ข้างหน้าเลย บาตรที่แกเคยตักบาตรแล้วเสียดายของก็ให้ผลดิ ปกติเนี่ยแกไปยืนข้างหน้าท่านเศรษฐีปกติก็จะให้ทานจากข้างหน้าวันนี้ท่านเศรษฐีบอกว่าเอ้วันก่อนเราให้ทานจากข้างหน้าวันนี้ให้จากข้างหลังดีกว่า
อ๋อคือคนมายืนเข้าแถวรอรับทาน
เจริญพรแกแกเนี่ยด้วยบาปส่วนนั้นแกไปยืนข้างหน้าเศรษฐีเลยคิดอยากตักบาตรจากข้างหลังมาข้างหน้า
โอ
อืม
พอมาถึงแก
้
อาหารหมดพอดี
โอ้
โอ้
เห็นไหม
ครับ
วันรุ่งขึ้นแกคิดว่าเอ๊ะวันวานเราไปยืนอยู่ข้างหน้าท่านตักมาจากข้างหลังเอ๊ะวันนี้เราไปข้างหลังดีกว่า
อืม
ไปอยู่หลังเสร็จวันนี้ท่านเศรษฐีดันคิดว่าเฮ้ยต้องตักบาตรจากข้างหน้า
อืม
ครับ
เพราะเมื่อวานไปจากข้างหลังใช่ไหม
อืม
วันนี้เลยให้ทานจากข้างหน้า
ครับ
พอไปถึงแกซึ่งเป็นคนสุดท้ายอาหารหมดพอดี
อืม
เห็นไหม
เป็นอย่างนี้อยู่กี่ครั้งครับ
ยังมีครั้งที่สามนะ
นี่ก็ครับ
โอ้โห
แกก็คิดว่าเอ๊ะวันก่อนเราไปอยู่ข้างหน้าเศรษฐีถวายแจกทานข้างหลัง
อ่า
เราไปอยู่ข้างหลังแจกทานข้างหน้า
อ่า
วันนี้เราจะอยู่มันตรงกลาง
เอาละอ่า
อืม
ดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไง
อ่าครับครับ
อ่ายังไงก็ต้องได้แน่นอน
มันจะยังเหี้ยวอีกไหม
เออยังแห้วอีกไหม
วันนี้เศรษฐีก็คิดว่าเอ๊ะคุยกับลูกสาวลูกวันก่อนพ่อเนี่ยแจกทานข้างหน้า วันต่อมาแจกทานข้างหลังวันนี้ลูกช่วยพ่อแจกนะ
อืม
อาลูกไปแจกข้างหลังนะ
อ่า
พ่อจะแจกจากข้างหน้าไปเรามาเจอกันตรงกลาง
อดอีก
ลูกสาวก็แจกจากข้างหลังมาท่านเศรษฐีก็แจกจากข้างหน้าไป
คนละครึ่งอ่า
พอไปถึงแกหมดพอดี
อยู่ตรงกลางมาดิ
ตรงกลางพอดี
ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีกอ่ะ
นี่คือบาปที่ตามมา
บาปที่ตักบาตรแล้วเสียดายของไง
โอ้โห
อืม
เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นทำบุญตักบาตรนะ
เออ ครับ
จิตใจต้องเป็นกุศลจริง
ครับครับ
อืม
ๆเห็นไหม
ครับ
<laughs> นิทานนี้
นี่สำคัญนะ
จริงๆแล้วบาปบุญนี่ตามเร็วนะครับพี่ฮาร์ดไม่
อืม
ตามเร็ว
ไม่ใช่ว่าต้องรอชาติหน้าอย่างกรณีของเรื่องแท็กซี่จำได้ไหมฮะ
เจริญพร
โอ้
เรื่องที่คนไปขโมยอะไรแท็ก
อ่าคนที่จะจี้รถแท็กซี่แล้วก็จะวิ่งตามไปทำร้ายแท็กซี่ข้ามถนนไม่ดูตาม้าตาเรือใช่ไหม
นะ อ่า ครับ อ่ารถสิบแปดล้อชนเลย นะ
อาตมาเรียกว่า กรรมเดี๋ยวนี้ออนไลน์
ออนไลน์
กรรมออนไลน์
เร็วยังก็
ครับ
ไม่ไม่ต้องข้ามภพข้ามชาติเลยปุ๊บปั๊บเห็นผลทันที
อินเทอร์เน็ต ครับ ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เนี่ยถึงแม้จะทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจบางครั้งอาจจะพูดพลั้งพูดเผลอไป
ครับ
ต้องระมัดระวังจะวิพากษ์วิจารณ์พระสงฆ์ต้องดูดีๆนะ
ครับ
อืม
อาตมาเคยบอกแล้วใช่ไหมว่า
อืม
ใช่ครับเมื่อศุกร์ที่แล้ว
สุกที่แล้ว
ครับ
ครับ
สุกก่อนนะของสี่สิ่งที่ดูถูกไม่ได้มีอะไรบ้างมีไฟใช่ไหม
อ่าครับ อ่าไฟ
มีงู
มีปืน
มี อ่ามีกษัตริย์ไงกษัตริย์
อากาอากาศ
ครับ
แล้วก็พระสงฆ์
อ่าพระสงฆ์ครับ
อ่าของเล็กๆอย่าดูถูก
อ๋อครับ
แหมนี่เสียดายผมไม่ได้ฟังด้วยวันนั้น
อันตรายมาก
ครับ
พอดีองค์ลง
<laughs> ยังจำได้ครับยังจำได้
โอ้ ยังจำได้วันนั้นองค์ลง
องค์ลงประทับ
ฮะองค์ลงประทับป่วยครับ
อ๋อไม่เป็นไร
ป่วยทางใจตอนนั้นนะฮะป่วยทางจิตใจ
ป่วยทางใจ
นะฮะเครียดมาก
ก็ต้องอยู่ใกล้ๆอาตมา
ครับเดี๋ยวขอซบผ้าเหลือง
ได้ได้ได้ ก็วันนี้อาตมานอกจากจะมีนิทานเรื่องเมื่อกี้แล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีทำคำคมมาฝากด้วย
ครับ
ครับ
เป็นของขวัญสำหรับญาติโยมวันออกพรรษา
โอ้โหดีครับ
ดีครับ
หนึ่งเนี่ยก็คือรักอะไรก็ไม่เท่าเรารักดี ถ้ารักดีแล้วทุกอย่างมันดีหมดไม่ต้องห่วง
ครับ
สองเนี่ยมีอะไรก็ไม่เท่าเรามีปัญญา
อืม
อืม
ถ้าคุณมีปัญญาแล้วอะไรที่มันยังไม่มีเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาเองนะ
อ่าครับ
แต่ถ้าไม่มีปัญญานะไอ้ที่มีอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะหายไป
ครับ
เห็นไหม
ใช่ครับ
อันนี้ต้องระวัง
ต้องมีปัญญา
สามหาอะไรก็ไม่เท่าหาบุญกุศล
อืม
เคยหาไหม
หาอะไรที่ไม่ต้องหาบุญกุศล
หาบุญกุศล
หาครับผมยังหาอยู่
อย่ามัวแต่หาเงินหาทอง
ครับ
เพราะเงินทองนี้เวลาเราตายเราเอาไปไม่ได้นะ
โอ้มันจบเลยมันจบชาตินี้เลยดีไม่ดีถูกยึดทรัพย์เอง
ของนอกกาย
อืม
แต่หาบุญกุศลเนี่ย
เอาข้อต่อไปเลยดีไหมครับ
<laughs> ตรงนี้ยังไม่จบยังไม่จบ
เอาข้อต่อไปดีกว่า
บุญกุศลตามเราไป
คือ
ยัง
คือบุญกุศลนี่คิดมากไปได้ บุญกุศลเนี่ยมันจะตามข้ามภพข้ามชาติไป
ครับ
อืม
แต่ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยส่งไปได้อย่างดีก็แค่ข้างโรงพยาบาลไปจ่ายค่าหมอค่ายา